ล้วงลึกหัวใจแอฟ ทักษอรกับรักครั้งใหม่ถึงขั้นแต่งงานไหม แฟนๆ แห่จับตากันเพียบหลังมีกระแสเมาส์ซุบซิบว่าแอฟ ทักษอรซุ่มคุยหนุ่มรุ่นน้องช่วงนี้ดูแม่เหมือนคนกำลังมีความรักหรือเปล่า แต่ใดๆเรื่องนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันชัดเจน ต้องติดตามกันต่อไปนะจ๊ะ ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนแอฟ ทักษอรได้เปิดใจกับทางนิตยสารแพรวเกี่ยวกับมุมมองความรัก ซึ่งมีบางช่วงบางตอน แม่ได้พูดถึงรักครั้งใหม่รวมถึงอนาคต กับการแต่งงานใหม่ว่าจริงๆแล้วเธอไม่เคยปิดเรื่องหัวใจ แต่ยอมรับว่าไม่ได้สนใจเหมือนเมื่อก่อน เพราะทำแต่งานมันไม่มีเวลาที่จะคิดจริงๆ วันๆก็เจอแต่ทีมงานในกองในรายการไม่ค่อยได้เจอใคร ซึ่งเธอมองว่ามันอาจจะไม่ง่ายนัก โดยเฉพาะในสังคมกับการที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ลูกสาวน้องปีใหม่ก็เปิดรับมากเลย แถมคอยผลักดันตลอด ถ้าถามว่าลูกสาวมีห่วงคุณแม่ไหม แอฟบอกเลยค่ะว่าไม่เชียร์ซะมากกว่า คือเขาอยากเห็นแม่ยิ้ม แถมยังเคยบอกแม่ว่าอยากมีน้องอีกด้วย แถมยังบอกอีกว่าเดี๋ยวหนูหาให้เอง ส่วนมุมมองเรื่องการแต่งงานเปลี่ยนไปไหมแอฟ แน่นอนค่ะ แต่ยังเชื่อเหมือนเดิมว่าความรักยังไงมันก็เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แม้ชีวิตการแต่งงานจะไม่ได้เพอร์เฟกต์แต่มันสอนอะไรเราหลายอย่าง และถ้าถามว่าในอนาคตจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นได้อีกครั้งหรือไม่นั้น แอฟคิดว่าอาจจะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ แอฟรู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นรูปแบบการใช้ชีวิตคู่เหมือนมันมีมากกว่าที่เราเคยคิดเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราคิดว่ามีแค่โสดกับไม่โสด หมายถึงไม่โสดก็คือแต่งงาน แต่เดี๋ยวนี้แอฟเห็นบางคนก็อาจจะใช้ชีวิตคู่แบบที่ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ก็มีเหมือนกัน คือตอบยากอยู่ที่เราในวัยนั้นและคู่ด้วย บางคนถ้าเขาไม่ได้เชื่อในการแต่งงาน แต่เราก็อาจจะเป็นคู่ชีวิตกันก็ได้ ก็เป็นแบบเพื่อนคู่คิดกันไปแบบนี้ก็ได้ หรือตอนนั้นเราอาจจะเจอคนที่เขาเชื่อในชีวิตแต่งงาน แล้วเราก็เชื่อ เราก็แต่งงานกันได้แอฟว่าแล้วแต่คู่ของเราค่ะ